ครับ
เช่นเดียวครับก็แค่ กู้ภัตตาคาร
โอเค
กู้อาคารแล้วก็จบคลิปแค่นี้ครับ
เอ๊ะ
ช่วย
ชุดแดง
พอแล้ว
ต้องเต็ม
เอ๊ะ
พอแล้ว
ชุดอะไรวะ
ครับ
เอาไว้หา
ชุดอะไรวะ
ไอ้ ไอ้ตัวเล็กแบบ
คุณไอชุดแดงนี่คืออะไรอะ
ไหน
ชุดแดงเนี่ย
อ๋อชุดเออมันเป็นชุดของคุณบัมไงคุณบัมเขาเป็นพระเอกงานนี้แต่เขาไม่ไม่ไม่มา
อ๋อ
คุณใส่ก็ได้
ใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้อะ
ไม่ได้
มันต้องแก้ผ้าใส่อะ
อยู่ไหนกัน
โอเค พร้อมไหมครับคุณเอฟ
อ้าวแล้วเบื่อ
พร้อมแล้วครับ
โอเค
เคลียร์ของเรียบร้อย
เดี๋ยวของน้อยนั่นเราออกเรือ
โอ้
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ เฮ้
สงสัยต้องดอกใหม่แล้ว แค่กู้อาคารก็พอเนี่ย ผมลืมไปว่าต้องกู้คุณมีอาวุธกันไหม ดอกใหม่ดอกใหม่
ล็อกใหม่จะไม่เสีย quest ด้านล่างเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรครับเอาแค่ถ้ากู้ธนาคารนี้ก็จบแล้วครับ ผมเอาแค่นี้แหละ
หมดแล้ว
โอ้ติดลบร้อยเลยเหรอฮะโผล่ไปก็ตี อ่ะฟันแทงกันแล้วนี่หว่า
ใช่ผมทำ quest นี่ไงฆ่าบอทร้อยตัว เออโอเคดอกใหม่ ดอกใหม่ดอกใหม่ โอเค ไปลุยกันเถอะ หาอาวุธทุกคน
แล้วทำไมผมมันลดน่าจังอ๋อโอเค
โอเค
เอาหลุด
หลุดละ
ทำไมมันหลับวะใครดับ
ใครหลับ
ไม่รู้อ่ะ
โอเคครับ รอห้องกัปตันนะครับ
คุณโยเฮ้ยฮะคนหลับอยู่
อ๋อ
ขออนุญาตนะอ่า มีมอร์ฟีนไหม ขอเผื่อไว้หน่อย สักสองสามเข็ม
เดี๋ยวผมเพื่อนเพื่อนเพื่อนคุณนะคุณโย คุณ
เฮ้ย
อ่ะผมเพิ่มเพื่อนละ
ไปเตา
ขึ้นไหม
เตาปฏิกรณ์แบบไหนวะเนี่ย
คุณเดียผมเพิ่มเพื่อนคุณละขึ้นไหม
ขึ้นแล้วขึ้น
โอเค
ใช้อาวุธอะไรดีวะ
อืมมีเสื้อเหลืองเหลืองอีกไหมอ่ะ
เสื้อเหลืองเหรอ
อ่าใน
ผมใส่ชุดดำน้ำไปฮะ
อ่า
โอ้
ห้อง safe room มี
ขอสักชุดหนึ่งแล้วกันนะ
โอเค
เสื้อเหลืองมันอะไรวะ อ๋อออกซิเจนกับอะไรใส่อะไรได้วะแบตเตอรี่เหรอ
โอเคไหมครับ
ฮะ เปิดช้ามากครับ เกลียดแกประตู
คุณเอฟพร้อมยัง
เอาละครับ
ไป
มีคนมีคนนอนขังในห้อง
ยอมแพ้ก็ได้นะ
ยอมเหรอ โอ้ยอย่าไปแกล้งเขาเถอะ
ปล่อยกูไป
เอาเกิดอะไรขึ้น
<laughs> มีคนนอนขังในห้อง
อาวุธอะไรไปดีวะ
โอ้ยลง
เจอวุธไหมครับ
ผมเหรอ
เอาปืนพกไปก็ได้วะ
ไม่ เรามีฮาปูนหรือเปล่า
หาปูนเหรอ ต้องไปดูห้องอาวุธอ่ะ
ไม่ได้เล่นเรือไอโลนะลืม
อืม
ได้ ไม่รู้เรื่องใด
เฮ้ยแอร์ลกเกือบเปิดละ
โอ้ โอ้มีแต่กระสุนมันใหญ่
ไม่มีฮาปูนเลยเหรอ
เหรอ
ๆไม่ใช่ล็อกในตู้ในตู้เซฟหรอกนะ
โอเคครับ
ต้องเซฟเปิดไงก่อน
ต้องมีตำแหน่งสูงพอครับ
เตรียมของนี่นะ
เอ่อ
เดี๋ยวผมกัปตันเลยนะ
กัปตันเปิดไม่ได้เนี่ย หมอก็เปิดไม่ได้
<laughs> มันต้องเป็นไอเนี่ยไออะไรวะ security เปิดอะ
สีเขียวอ่ะ
เออ security เปิดได้
มีไหมสี ไม่มีสีเขียวเลยอ่ะ โอเคอาวุธพกมือไหมครับทุกคน
เอาผม
มีปืนพกที่ไม่มีกระสุนสำรองครับ
ไม่มีอ่ะ
ลูกโม่ใช้มันได้
นี่ไงในนี้อะ
ไป
ลูกโม่ใช้ได้มันอะ
ใช้ได้ใช้ได้ไหมมีกระสุนไหม
เออมีอยู่
สำรองอยู่ไหนอะครับถามผมผมครับสำรองอยู่ไหนครับ
เอา เอาอาวุธจากบอทก็ได้นะ
มีเอานี้ไหม
พวกบอทมีพกอาวุธอยู่อะ ที่บาร์เนี่ยที่จับป้อมปืนไว้เนี่ยมีอาวุธอยู่ มีกระสุนสำรอง สามนัด คุณเอาไปได้นะจากจากบอท
ไม่มีหาปูนเลยเหรอ
มีแต่ปืนกลหนัก
เออเออ
น่าจับบอทได้นะ คุณเดีย ในในตัวบอทมีปืนอยู่คุณเอาได้นะ
เออเดียว
<laughs> หรือเอาลูกโม่
โอ้
ไปไปกันเถอะ ขึ้นซ้ายไปเลยครับ เราเจอตัวอะไรดีกว่า
ใช้ปืนนะ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยเยอะเลย
อ๋อ มีเหรอ
ขึ้นมาเจอเลยเหรอ
เอากระสุนหมด
อุ้ย
บอกแล้วกระสุนมันน้อย
โอ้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  โอ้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 
อุ้ย โอ้ยสู้ไม่ได้ <laughs> โอ้โห ใครลากมาเนี่ย
โอ้
โอ้โห
โอ้โหมามารวมกันกี่ตัววะเนี่ย
ชาวนักกิจครับกบจบรอบ
หนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดแปดแปดตัวมารวมกันที่เดียว
ว้า
ไม่ลากมาเนี่ย
จบรอบดีกว่า โอ้ย
กุ้มเลย
เอ้าเคลียร์หมดแล้วเนี่ย
เกี่ยวแล้ว
เออ เออเคลียร์เคลียร์ไอ้ที่มารุมหมดละ แต่มันก็ยังมาเพิ่มอีก
อืม
ร้อยดีเลย
หืมมันบุกเรือเลยนะ
ใช่
รีเลยรี โอ้โห หรือคุณจะเป็นพระเอกดี คุณกัน
ผมขโมยผมขโมยของอยู่แบบหนึ่ง อะไรอ่ะ
อ๋อ ไม่กบจบรอบครับข้างบนเห็นไหม ด้านบนผมอ่ะนะ เราจะเริ่มใหม่
เริ่มเลย
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
อ๋อ
โอเคอาวุธพร้อม
ผมไม่เดี๋ยวผมไปเอาลูกซองก่อน <laughs> ค่อยว่า
โอเคฮะ
ลูกโม่โคตรเบา
เออ มันมาสักขนาดสองข้างเลยไง เราตายเลยอ่ะผมไม่โดนยิงข้างหลัง
รีดารีดา
อันนี้แบบ อันนี้คุยคุยออนไลน์กันเป็นใช่ไหมแต่ทำไมแบบรู้รู้เรื่องเยอะจังเนี่ย
อะไรฮะ
แบบรู้รู้ว่าจุดจุดไหนที่ที่ต้องรวมกันอะสงสัยคุย คุยผ่านออนไลน์แน่นอนเลย
<laughs> โอเคเอาเอาปืนบอดได้นะปืนกลหนัก
มาอย่าลูกซองแล้วแหละ
โอเค
เออชุดชุดชอบแบบลุง
ผมรู้แล้วว่าจะเอาไงดี
ครับ งั้นรอห้อง
<laughs> ขโมยลูกซองในยานเนี่ยแหละแม่ง
เออให้ ให้ต้องการกระสุนลูกโม่ไหม
ไม่ต้องการแล้วครับกระสุนลูกซองเนี่ยแหละฮะขโมยมาหมดทั้งยานแล้ว
อืม ในห้องกัปตันมีเพียบเลย
ยืมหมวกแป๊บหนึ่ง
เอ๊ะใส่คนใส่เสื้อเหลืองหรือใส่ชุดเกราะเดียวกันครับ
อืม
ก็
ใส่ชุดเกราะดีกว่า แต่มันไม่กันทั้งตัวไง เสื้อเกราะดีกว่า
ถ้าใส่ชุดเกราะต้องใส่หมวกด้วย
เกี้ขอขอหมวกหน่อย
ผม
ผมใส่เสื้อเหลืองก็ได้ไม่เป็นไร
ผมเปลี่ยน ผมเปลี่ยนนะ ใส่เสื้อแรปเตอร์ดีกว่า มันการกระสุนต้องแปดสิบนะ
แล้วเพิ่งเห็นซองกล
<laughs> จะไหวเหรอคุณเดีย <laughs> เอาไปตีเลยเหรอ
ผมซองแปดอะ
ยิงยิงได้ยิงได้นะ
ไม่สนละ
เพราะว่าปิดโหมด Friendly Fire ไว้
โอ้ซองกล
อ๋อมีปิดไว้ใช่ปะผมจะได้กล้ายิงมันผมไม่กล้ายิงใครเลย
ปิดแล้วปิด อ๋อ โอเค โอเค
ทำไมกว้างจังเนี่ยทำไมระยะมันกว้างจังเนี่ยซองกลไม่เคยเล่นมาก่อน
คุณคุณรั่วไม่ได้คุณจะมารั่วไม่ได้นะ
มันต้องยิงแบบประชิดเลย
<laughs>
<laughs> คุณจะมารั่วซะผมไม่ได้นะ
ไอ้หมวกอยู่ไหนวะ
เออ
ผมหาหมวกเกาะอยู่อะอยู่ไหนอะหมวกเกาะผมหาหมวกเกาะไม่เจอเลยอะหมวกเกาะอยู่ไหน
อ่ะ
เรามี
หมวก
หมวกด้วยเหรอ
หมวกอะ
เรามีด้วยเหรอ
อืม ไม่รู้ <coughs> ต้องหาดูอะ ผม
ไม่น่ามีปะ
เอา
ไม่ชิน
ต้องใส่เสื้อเหลืองก็ได้
ยัง ไม่ชิน
น่าจะกันได้เยอะไง
ไอ้นี่ไง ใส่ชุดแรปเตอร์ดิ ใส่เกราะแรปเตอร์เกราะแรปเตอร์
แรปเตอร์
มีมีชุดนึง
ครับ อยู่ไหนเอ่ยข้างบนเหรอ
ข้างล่าง ข้างล่าง คุณอยู่ไหนดีกว่า คุณ
อ่าอยู่ตรงห้องที่มีเสื้อแดง
เสื้อแดง ห้องเสื้อแดงไอ้ส่งเสื้อแดงอ่ะ มันอยู่ไหน
ห้องที่ห้องข้างล่างอ่ะห้องชั้นชั้นสองอะที่มีเครื่องยนต์กับกับนี่ห้องที่มีไอเนี่ยอะไรวะเครื่องพ่นอ่ะไอพ่น
อ่าห้องลูกเรือ ลูกเรือ ห้องลูกเรือ
ห้องไอพ่น
ห้องไอพ่น
ตัวแดง
ไอพ่น
ห้องไอคนไหนอะ
อ่ะห้องที่มีออกซิเจนอ่ะห้องออกซิเจน
ห้องออกซิเจนเหรอ
เออ
โอเค
ห้องเครื่องยนต์เรือหรือเปล่า
นี่ นี่ชุดนี้ กัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ก็ใช้หมวกอยู่ดีปะ
หมวกไม่ต้อง มันไม่เล็ง มันเล็งตัวบอทอะ แต่ถ้าเข้าหัวก็ไม่รู้เรื่อง
ครับผมมีของแท้
ยังไง
ผมมีของแท้มาดิมาดิ
เอายัง ครบยัง พร้อมยัง เออ แสดงกันนี่ ไป ลุย ลุย คุณเดียนำไปเลย
ว้าย
เราผมด้วยเราผมด้วยเราผมเดินช้า
โอ้ย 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 ลงก่อน ลงก่อน
เลยทุกโอ้เจ็บเจ็บ
ลงก่อน โอ้ยเจ็บ เจ็บ เจ็บ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้มาเต็มเลย
ลงลงลง ยิงเลย ยิงเลย
ตายตายอ๋อกระสุนหมดแล้ว
โอเค
โอ้ยโอ้ยโดนยิงโอ้
โอ้ยมาหาหมอ หมอ
เจ็บหนักเจ็บหนักรักษาหน่อยครับหมอ
โอ้ผม
ได้ครับ
เลือดไหลโอ้โอ้
ลงไปนู่นแล้วครับ
เดี๋ยว ลงล่วงเหรอ
โอ้โหดีแค่ไหนดีแค่ไหนไม่ได้ยิงเป็นจังหวะสามชา
โอเค
ฟังฟังก่อน
ขาดเลือดไหมเช็คสุขภาพทุกคนเลย
เดี๋ยวนะแป๊บเดียวก็กระสุนลูกซองใกล้หมดละ เหลือสี่นัด
เดียวเหรอ
เดี๋ยวออกห่างกัน
เอา
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาไม่ตายไม่ตาย เอา thank you thank you บาร์กับโจ
เหี้ยมันมีลูกซองอ่ะโอเคตอนนี้ตายหมด
หากระสุน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ม่วงก็ไม่มีกระสุนอ่ะ
เดี๋ยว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 
ดีเอาไปเป็นดี
หมอรักษาหน่อยหมอ รักษาหน่อย
เออ
นะครับ
เลือดออก
ไหนมาหาหมอ
อยู่นี่ชุดแดง
ขอขอยืมหน่อยบาร์ขอยืมปืนแป๊บหนึ่ง
โอเค ไปไป
หากระสุนกระสุน
ถอยแล้วเลือดไหลอีกละ
อะไร
เดี๋ยวลงไปหากระสุนก่อน
โอเคไป ลุยต่อ
เลือดไหลอ่ะ
มันน่าจะลงมาหมดสถานีมั้งเนี่ย
อาการเสียเลือดอีกแล้ว
วีไลน์กลุ่ม อ่ะ เดี๋ยวนะ
ระเบิดเตา
รูดของก่อน ต้องรูดอีกปะ เอด้านขวาเคลียร์
เคลียร์ซ้ายเคลียร์
Bandage เหรอหา bandage ดีกว่า การเลือดออก ไปหา bandage ห้องพยาบาล
โอ้ย
อืม
เอ reactor อยู่ด้านบนเนี่ย
ทำไมตีนี้เข้าสู่เข้าสู่ช่วงตีราฟันแทงแต่ไม่มีกระสุนเหลือวะ
คนค้ากระสุนไม่อยู่
นี่ของหมอ ของหมออยู่บนซ้าย
คนค้ากระสุนพระเอกของเซิร์ฟเขา มาช่วงบ่ายนั่นแหละแต่ผมเบี้ยวเขาไง เขาเลยเอาคืนผมไม่มาตอนช่วงดึก หรือเขาติดเกมอื่นไม่รู้เขาก็ไม่ตอบผม เอาไงระเบิดเตาไหม
ไม่รูดของก่อนเหรอ
อืมผมหาชุดพยาบาลไม่เจอเลย
หรือว่าระเบิดทิ้งเลย
เอายัง
ก็จะระเบิดอ่าออกไปให้หมดก่อน
ผมเข้ามาเปิดฝั่งซ้ายอยู่
ครับ เดี๋ยวผมหาตู้ยาก่อน
วิทยาอยู่บนซ้ายอะ
มันซ้ายเหรอ มียาอะไรไหมดี
ฝั่งซ้ายไม่ค่อยมีอะไรเลย
มีอยู่
ๆอืมผมอยู่ขวานี่
ฝั่งซ้ายไม่ค่อยมีอะไรเลยครับ
งั้นระเบิดเตาทิ้งเลยว่ะ คุณเดียจัดการเลย
ระเบิดไงผมระเบิดเป็น
ปรับปรับให้มันไงเดี๋ยวปรับปรับจูนคืนให้มันร้อนที่สุดอะ
ก็ สุดปรับ อืม ขวาสุดเลย
ไปขวาสุดเลย
ทำเหรอ
ปลดปลด auto ปลด
ไปใช่ไหม
auto ปลด auto
เอาปิด auto ปิด auto
โอเค
แล้วผมกลับมาที่ยาแล้วนะ
ปิด auto เลยโอเคแล้วก็ ขวาขวาสุดอีกการหนึ่งขวาสุดโอเคไป แค่นี้แหละ
อ่ะไปแล้วเหรอ
ว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโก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 ย
โกยโกย เฮ้ยทางออกไหนวะ
โวยเถอะโยม
รีบโกย
เอ๊ะ มอร์ฟีนเดี๋ยวช้อปปิ้งก่อน
คุณ <laughs> ทางออกอยู่ไหน
เอาแย่ละ
ทางออกไหนวะ
มีนักรบพเนจรหลงทาง
เฮ้ยนี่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 เร็วเร็วเร็วโดดลงโดดลงโดดลง โอ้ยโอเค
โอ้ย
ศพเกินการเลย อือหือ โอ้ <laughs> มันคงมาหมดฐานีครับดูท่า
ต้องคุยต้อง คิดได้ไงวะเนี่ย
หืม
อุ้ย
อืม
อืมเรียบร้อยโอเคครับ ออกเรือได้
ไอ้ผมในบ้าน
โอเคครับผมครับ
โอเคเดี๋ยวปั๊มนะผม